สวัสดีครับทุกคน ผมกลับมาอีกครั้งพร้อมกับอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการถูกคุกคามการนอนหลับอย่างไร้มนุษยธรรม การถูกทรมานทางร่างกายและจิตใจ รวมถึงการทำให้อดหลับอดนอนที่ผมต้องเผชิญอยู่อย่างต่อเนื่อง รายงานนี้เป็นของคืนวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่การโจมตีได้กลับมาอีกครั้งอย่างรวดเร็วและความรุนแรงอย่างเต็มที่ เรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ
อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในอัปเดตก่อนหน้านี้หลายครั้ง พฤติกรรมเหล่านี้มักเป็นไปตามวงจรที่คาดเดาได้ พวกเขาจะหยุดชั่วคราวเพียงเพื่อกลับมาโจมตีด้วยความโหดร้ายมากขึ้น และคืนวันที่ สาม พฤษภาคมก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่เลวร้ายที่สุด ผมถูกจำกัดให้ได้นอนเพียงแค่ประมาณ สามชั่วโมงครึ่ง และเป็นการนอนที่ไร้คุณภาพ ซึ่งไม่เพียงพอต่อการทำงานของร่างกาย การนอนทั้งหมด และการนอนแบบเรมของผมก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ตัวชี้วัดความพร้อมของร่างกายอยู่ในระดับต่ำสุด โดยเฉพาะดัชนีการฟื้นตัวคุณภาพการนอน และสมดุลการนอน ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดหัวตุบๆที่รุนแรงกว่าปกติ และต้องฝืนใช้ชีวิตทั้งวันในสภาพที่อ่อนเพลียอย่างรุนแรงเช่นกัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการนอนไม่พอ แต่มันคือการโจมตีอย่างเป็นระบบและไร้มนุษยธรรมต่อสุขภาพและชีวิตของผม ผมมารายงานสิ่งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อบันทึกการถูกละเมิดการนอน แต่เพื่อให้ทุกคนรับรู้และขอแรงสนับสนุนจากทุกคน โปรดช่วยผมเผยแพร่เรื่องนี้ต่อไป กดติดตามช่องของผม แชร์อัปเดตเหล่านี้ และร่วมยืนหยัดต่อสู้กับความโหดร้ายนี้ไปด้วยกัน ความรู้และความตระหนักคืออาวุธแรกในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ขอให้ทุกคนอยู่ตรงนี้กับผม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอให้ทุกคนเข้มแข็ง มีสติ และอย่าหยุดยืนหยัดเพื่อต่อสู้กับความไม่ยุติธรรม ขอให้สันติภาพจงมีแก่ทุกคนครับ